จ่ายรวมทั้งเบิดเนาะ 40,000 เนาะ 5,762 บาท เหลือ 48,326 บาท กับเพิ่มมื้อนี้เนาะ 6,449 บาท รวมยอดทั้งเบิดก็ 54,775 บาทเนาะ เอานี่รายรับเนาะ รายรับกับรายจ่ายนำกันนะ งาน อย่างนี้ก็มีรายรับรายจ่ายเนาะ ส่วนมากก็ญาติโยมซอยกันหลายเนาะ อุปถัมภ์ ภัตตาหารเช้า ข้าวต้ม ยาคู อาหารเพลนะ มีเจ้าภาพ ฝ่ายน้ำปานะ ภาคค่ำ คณะมีเจ้าภาพเต็มเนาะ หมอนี่พี่น้องเฮาซอยกัน พระสงฆ์องค์เณร ก็ได้ร่วมกันเนาะ มีนะพระสงฆ์ซอยการซอยงานเป็นหลัก ก็เลขาต้น พระเจริญพร ธีรปัญโญ เลขาเจ้าคณะตำบลเก่าขามเป็นหลัก พร้อมอาจารย์สมหวัง คันติธัมโม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ตลอดโครงการเนาะ อาจารย์สมหวังเพิ่นก็เป็นนักวิทยากรอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนมาหลายปี 20-30 ปี ก็มาซอยทางวัดเก่าขามเฮาบัดนี้ เอานี่ก็อนุโมทนาสาธุการนำกันเนาะ ทั้งฝ่ายพระวิทยากร พระพี่เลี้ยงในวัดเก่าขามเฮาก็มีหลายรูปเนาะ 10 กว่ารูป สามเณรพี่เลี้ยงอีก 10 รูปเนาะ ร่วมกันซอยประคับประคองโครงการจนสำเร็จลุล่วงไปโดยดีเนาะ ในมื้อนี้ก็สิมีการมอบใบประกาศเกียรติบัตรแก่ลูกเณร แก่พระวิทยากรเนาะ ซอยการซอยงาน เอาก็หลังจากที่ฉันภัตตาหารเพลแล้วเนาะ ภัตตาหารเพลแล้วก็จะมีการมอบใบเกียรติบัตร นิมนต์หลวงพ่ออำเภอ เจ้าคณะอำเภอ ท่านยืนมาเป็นประธานในการมอบ ตอนต้นมันก็ มาบวชให้เนาะ ตอนปิดก็นิมนต์เพิ่นคือกันแต่ว่าติด กิจนิมนต์มาบ่ได้แล้วก็มอบหมายทางตำบลเนาะ เอาในช่วงก็สิมีกิจ หลายๆอย่างพระสงฆ์ สามเณรก็ดี เอาก็อนุโมทนาบุญเนาะเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาต่างๆนะ ถวายตุปัจจัยไทยธรรม ก็มื้อนี้สั่ง ไอศกรีมไว้เนาะ สั่งเพิ่นไว้ 3,000 บาทนะ ก็มีญาติโยมมาร่วมเนาะมาซอย หลายๆท่าน ทีนี้ก็แม่อำพร ประธานเนาะบริจาคถวายไอศกรีมอีก 1,000 บาทเนาะ 1,000 บาทอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อ เอาแม่อำพรประธาน เพิ่นก็มาทำบุญอยู่เรื่อยนะถวายตุปัจจัยไทยธรรม ร่วมในโครงการ เอาก็ เรื่อง อื่นต่างๆเนาะ โมทนาบุญเจ้าภาพถวายน้ำเพิง
จักนาทีนะ
พอสามเณรบิ๊กเนาะ
4 นาที
โยมพอสามเณรบิ๊กนั่นแค่ดอน ถวายน้ำเพิงเดือนหาเพิ่นนะ น้ำเพิงแท้เนาะเพิงเดือนหาเป็นยา อายุวัฒนะนะน้ำเพิง เป็นยาอายุวัฒนะ นะ เป็นสมุนไพรอย่างดีเนาะเอาก็อนุโมทนาบุญ เอาเรื่องอื่นต่างๆในช่วงนี้ก็ ว่านนี้เนาะก็ไป เขื่อน สิรินธรว่านนี้ เขื่อนสิรินธร พาลูกพระลูกเณร พาลูกพระลูกเณรไปเนาะว่านนี้ ทัศนศึกษา ให้ ลงน้ำเขื่อน ชั่วโมงกว่า เณรน้อยมักน้ำ ผู้ปกครองไปนำหลายเนาะหลายเติบ ไปจาก อาบน้ำมาน้ำแล้วสรงน้ำแล้วไปวัดภูพร้าวเนาะ ภูพร้าวไปไหว้พระ หลวงพ่อวัดภูพร้าวเอาไปกราบไปไหว้ พระพร้อมกันแล้วก็คราวหนึ่งกลับออกมา